ผมเตือนคุณหญิงไปแล้วนะครับ บอกเขาไปแล้วว่า เขาเป็นถึง head ของโปรเจกต์นี้เนี่ย เขาควรที่ต้องรับผิดชอบงานในส่วนตรงนี้เองได้ ไม่จำเป็นต้องโยนงานไปให้คุณทำ
คุณเจ๋งเข้าใจพัดใช่ไหมครับ
ครับ ส่วนหน้าที่ของคุณเนี่ย ก็คือการสนับสนุนข้อมูลแล้วก็ feedback ให้กับทางเอเจนซี่
ใช่ครับ แต่ว่าพัดก็ต้องทำตามที่พี่หญิงสั่งตลอดอยู่ดี ขอบคุณคุณเจ๋งมากๆเลยนะครับ ที่เตือนพี่หญิงให้
แล้วทำไมคุณไม่ลองปฏิเสธเขาไปบ้างล่ะครับ
ก่อนหน้านี้พัดเคยปฏิเสธไปแล้วครับ แต่พี่หญิงก็ยังบีบให้พัดทำอยู่ดี พอพัดไม่ทำ พี่หญิงก็จะหาว่าพัดไม่มีน้ำใจ
คุณพัดก็เลยไม่พอใจใช่ไหมครับ ผมเข้าใจนะครับ ที่คุณคงรู้สึกเหมือนถูกใส่ร้ายอ่ะ คุณหญิงเองเนี่ยเขาก็ทำไม่ถูกหรอกครับที่เขาโยนความผิดให้กับคุณนะ แต่ผมว่าคุณควรจะต้องใจเย็นกว่านี้ แล้วก็หัดควบคุมอารมณ์ให้ได้เหมือนคนที่เขามีวุฒิภาวะเขาทำกันนะครับ คุณยังเด็ก คุณเลยยังไม่เข้าใจถึงเรื่องภาพลักษณ์แล้วก็ความน่าเชื่อถือของทีม
พัดเข้าใจครับ แต่ว่า
แล้วทำไมคุณถึงควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ล่ะครับ คุณรู้ใช่ไหมครับว่าแผนกของเราเนี่ย เป็นแผนกที่แยกออกมาจากมาคอมแปลว่าเราเนี่ยต้องใช้ resource ของบริษัทเพิ่มมากขึ้น ผู้ใหญ่เนี่ยเขาย่อม expect ผลลัพธ์ที่มันจะต้องดีขึ้นอยู่แล้ว แต่สิ่งที่คุณทำให้เขาเห็นในวันนี้เนี่ยมันคือความไม่เป็น team player ของพวกเรา ผลงานของพวกเราตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรโดดเด่นเป็นชิ้นเป็นอัน ผมเนี่ยกลัวว่าวันหนึ่งทางผู้ใหญ่เนี่ยเขาอาจจะเห็นความไม่จำเป็นที่จะต้องมีแผนกนี้เขาอาจจะยุบเราไปเป็น marcom ทีมเดียวเหมือนเดิมแล้วก็จ้างเอเจนซี่จากข้างนอกมาทำงานในส่วนตรงนี้แทนมันก็เป็นไปได้ ทีนี้คุณเข้าใจถึงผลกระทบของเรื่องทั้งหมดนี้แล้วหรือยังล่ะครับคุณพัฒน์